ปิ้งปองแชะ
กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับปิงปองอีกแล้วนะคะ วันนี้ปิงปองจะขออนุญาตทุกคนใช้ภาษาถิ่นในการพูดสื่อสารให้ทุกคนฟังนะคะ เพราะว่ามีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้ปิงปองพูดภาษาถิ่น ภาษาบ้านเกิดของปิงปองนะคะ ปิงปองก็ ก็เลยอยากจะพูดให้ทุกคนฟังด้วยนะคะ ว่าภาษาถิ่นของปิงปองเป็นภาษาอะไรนะคะ ก็คือภาษาอีสานนั่นเองค่ะ เพราะว่าปิงปองเป็นคนอีสานค่ะ เกิดอยู่ที่อีสาน พูดอีสานมาตั้งแต่กำเนิดเลยค่ะ ค่ะ ปิงปองก็จะขออนุญาตใช้ภาษาอีสานนะคะ ในการพูดสื่อสารในคลิปนี้นะคะ ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ วันนี้ เอ่อ มื้อนี้ปิงปองก็จะพาทุกคนนะคะ มาเบิ่งอันบักพริกแปลกๆของเกาหลีนะคะ ว่ามันมีบักพริกอิหยังแหน่ มันเป็นจั่งใดนะคะ แต่ว่าในสวนของปิงปองมันก็จะมีบักพริกเดียวนะคะ ก็คือบักพริกนกกังนะคะ ภาษาเกาหลีเขาจะเอิ้นว่าพริกนกกังค่ะ มันจะเป็นบักพริกแบบหน่วยใหญ่ แล้วก็มีรสชาติแบบหวานบ่เผ็ดนะคะทุกคน เดี๋ยวปิงปองจะเก็บให้เบิ่งตัวอย่างเด้อค่ะ ว่ามันเป็นแบบใด ว่านี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่มันเป็นบักพริกแบบนี้ หน่วยใหญ่แรง แบบว่าเห็นจากที่แบบรู้ๆมาแบบเท่าที่รู้มาก็เฒ่าแก่เขาก็จะบอกว่าบักพริกนี่เขาเอาไปเฮ็ดกิมจินะคะ แบบว่าตอนที่ปิงปองเคยเก็บนะ เขาก็จะแบบว่าเก็บแต่สีแดง สีเขียวเขาจะบ่เอา ก็คือแดงล้วนเลยนะคะ บ่มีสีอื่นปะปนเลย ก็คือสีแดงล้วนอย่างเดียว เขาเก็บเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปล้างค่ะทุกคน ล้างแล้วเขาก็ใส่ถาด ใส่ถาดเพื่อที่จะเข้าเตาอบ อยู่นี่เขาจะมีเตาอบพริกนะคะ เพื่อให้บักพริกแบบมันแห้งกรอบโดยที่บ่ต้องพึ่งแดดเหมือนบ้านเรา บ้านเราจะตากแบบพึ่งแดด นกก็บ่รู้ว่าคนตากหลายหลายอยู่บ้านเรามีตู้อบบ่ แต่เท่าที่เห็นพ่อกับแม่เลาก็ตากใส่กระด้งธรรมดานะคะ แต่อยู่นี่เขาจะมีตู้อบนะคะทุกคน แบบตู้อบแบบใหญ่แรง เขาก็จะแบบอบ เดี๋ยวมันอยู่อีกเฮ้าหนึ่ง ถ้าปิงปองเห็นตู้อบปิงปองจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะคะ มันก็จะแบบใส่ได้หลายถาดแรงเลยนะคะ แต่เวลาอบมันก็ใช้เวลานานอยู่ หลายชั่วโมงอยู่นะคะ กว่ามันจะอบแบบแห้งกรอบเลยนะคะ แล้วเขาก็บาง บาง บางทีเขาอาจจะเอาไปเฮ็ดเป็นพริกป่น แบบพริกป่นของเกาหลีมันก็จะมีทั้งแบบเผ็ดนิดนึงกับแบบบ่เผ็ดจั่งซี้นะคะ แล้วก็เขาอาจจะไปเฮ็ดกิมจินี่แหละค่ะ อย่างที่ปิงปองบอกไปนะคะ เดี๋ยวปิงปองจะให้เบิ่งว่าสภาพต้นแล้วก็หน่วยที่แบบมันห้อย มันเป็นจั่งใด มันใหญ่บ่ ต้นมันใหญ่บ่จั่งซี้นะคะ เดี๋ยวปิงปองถ่ายให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยค่ะว่ามันเป็นจั่งใดค่ะ นี่ค่ะ สภาพต้นมันก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะ ต้นมันน้อยเนี่ย เทียบกับบักพริกเผ็ดเบิ่งเนี่ย เพราะว่าต้นมันแบบเพิ่งแบบมันปลูกทีหลังอะค่ะ มันก็ราวๆประมาณ น่าจะสองรอบแล้วนะคะ ที่ได้เก็บ เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวเอาบักพริกเผ็ดเทียบให้เบิ่งค่ะ เทียบให้เบิ่ง เบิ่งความแตกต่างค่ะ บักพริกเนี่ย บักพริกนกกังนี่เขาจะเก็บเอาแต่สีแดงนะคะทุกคน เบิ่งว่าหน่วยแบบใหญ่แฮง เธอคิดว่ามันน่าจะแปลกสำหรับบ้านเราแล้วนะคะ เพราะว่าบ้านเราแบบบ่น่าจะมีนะคะทุกคน เนี่ยถ้าเป็นหน่วยเขียวมีหัวจั่งซี้ บางเฒ่าแก่เขาก็เอา บางเฒ่าแก่เพิ่นก็บ่เอา แต่ว่าเฒ่าแก่อยู่นี่เพิ่นก็ ถ้าว่ามันเนาะ มัน มัน มันดำดำ อันนี้มันมีเขียวเขาก็บ่เอานะคะ ถ้ามันเป็นแบบสีดำแบบน้อยๆก็ได้ค่ะ บ่ มันก็บ่เป็นหยังค่ะ เขาก็จะเก็บจั่งซี้ เบิ่งข้างในดีดีค่ะทุกคน เบิ่ง โอ้ย มันเก็บยากแรงค่ะ เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เนี่ยมันมีแบบ เบิ่งติล่ะ มันเหนียวส่ำใดจนเก็บจนง่าหักแบบเนี้ย ก็แบบเราก็พยายามอย่าให้เฒ่าแก่เห็นนะจั่งซี้นะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าว่า อั่น เก็บ เก็บให้ดีดีแหน่ อย่าเฮ็ดง่าหักจั่งซั้นจั่งซี้ เบิ่งอะทุกคนเก็บมือเดียวบ่ได้เด้อ แบบว่าง่ามันเหนียวแล้วแบบก้านเนี่ย ก้านแถวเนี่ยเนี่ย มันเปราะแรงเลยค่ะ แบบมันหักง่าย จับนิดเดียวก็หักแล้ว แต่ว่าอันนี้บักพริกนี่มันเป็นโรค เนี่ย เบิ่งขี้ร้ายก็ขี้ร้าย บักพริกมันเป็นโรคนี่ทุกคนเนี่ย เนี่ยบักพริกมันเป็นโรค เบิ่งติล่ะ มันขี้ร้ายคัก นี่เราก็เบิ่งส่องเบิ่งดีดี เราก็เก็บแบบนี้ เฒ่าแก่เพิ่นปลูกไว้ประมาณสามเฮ้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เฮ้า แต่ว่าเลาปลูกแค่ข้างเดียว ปลูกข้างหนึ่งค่ะ เนี่ย เราก็จะให้เก็บไปขาย เนี่ยค่ะ ปิงปองก็เก็บใส่ตะกร้าคือเก่าเลยค่ะ นี่ เก็บใส่ลงตะกร้า เดี๋ยวเฒ่าแก่เพิ่นก็มาเอาไปส่งโรงงานค่ะ นี่ โอ้ย เบิ่งติล่ะค่ะ บักพริกหน่วยเขาเป็นตาสิอ่อนคักแรงเลยค่ะ เบิ่งห้อยโอนโตนเอนเตนอยู่ เอ้ย เบิ่งค่ะ ป๊าด ถ้าเป็นบักพริกเผ็ดบ้านเรานี่ ใหญ่ส่ำนี้นี่ หือ สิมีคนกล้ากินบ่น้อค่ะ เบิ่งติล่ะ โอ้ย หน่วยใหญ่คักค่ะ อืม เราก็จะเก็บ บิดข้างหนึ่งมือนี่จั่งซี้ เนี่ยค่ะทุกคน เราก็ นี่ เก็บแบบเนี่ย อย่าให้ อย่าให้ก้านมันหัก มันเหนียวแรงเลยเด้อค่ะ แฮงแต่ตอนนี้ก็บ่ค่อยเหนียวส่ำใด เพราะว่าอากาศมันหนาว แต่ถ้าหน้าร้อนนะคะ โอ้โฮ บ่อยากสิพากค่ะ ดึงก็บ่อยากสิออก มันเหนียวแรงค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นบักพริก พริกนกกังเด้อค่ะ ภาษาเกาหลีเขาจะเอิ้นนกกัง คนไทย มันอาจจะออก ออกสำเนียงแบบเป๊ะกว่านี้ ถ้าคนเกาหลีแล้วเว้า แต่ว่า อั่น บ้านเราเขาก็เอิ้นเป็นนกกังโลดจั่งซี้ล่ะค่ะ เว้าแบบภาษาบ้านบ้านเราก็เอิ้นนกกัง นกกัง เขาก็สิรู้กันนะค่ะ มันมีบักพริกแบบตระกูลพริกเผ็ดน่ะ มันก็จะมีอีกตระกูลหนึ่งนะคะทุกคน อั่น บักพริกกาดีนะ ที่ว่าเป็นปิงปองไปเห็นตอนที่เราไปปิกนิกกันนะนะคะ นั่นแหละ ปิงปอง เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ ว่าเขาเฮ็ดจั่งใด มันเป็นจั่งใด แบบต้นมันคือกันบ่จั่งซี้นะ ปิงปองก็ยังบ่มีเวลาไปเลยเด้อค่ะทุกคน ก็เก็บบักพริกเจ้าของยังบ่แล้วนะค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวปิงปองสิถ่ายให้เบิ่งค่ะ แล้วก็ แต่คิดว่าบักพริกนี่บ้านเราบ่มีดอก คิดว่านะคะ หรือถ้าว่ามีก็ผู้ใดรู้ว่าบ้านเรามีบ่มีก็คอมเมนต์มาบอกปิงปองแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับปิงปองได้เด้อค่ะ เพราะว่า <coughs> ปิงปองก็บ่รู้เนาะว่าบ้านเราเฮ็ดบักพริกแบบใดแหน่ มีบ่ เพราะว่าอยู่บ้านปิงปองเขาก็เฮ็ดแต่บักพริกเผ็ดจั่งซี้นะ ก็เห็นแบบบ้าน ย่าเพิ่นเฮ็ดบักพริกเผ็ดก็บักพริกเผ็ดน้อยธรรมดาจั่งซี้นะ ปิงปองก็บ่ค่อยรู้ว่าอยู่บ้านเรามีบักพริกแบบนี้บ่ แต่สำหรับปิงปองมันก็ถือว่าแปลก อุ้ย เบิ่งแหมค่ะ มันเด็ดยากคัก โอ้ย เบิ่ง โอ้ย เหนียวคักค่ะ เบิ่ง โอ้ย ก้านมุ่นเบิด เบิ่งว่ะทุกคน โอ้ย เด็ดยากคักค่ะ อืม เนี่ยเนี่ย <coughs> เขาก็สิใช้แบบว่า แม็กยอด เนี่ยค่ะ เขาเอิ้นแบบว่าแม็กยอดมัน แบบว่าให้ยอดมันตั้งขึ้น ถ้าเราบ่แม็กไว้แบบนี้นะคะ อั่น มันก็จะห้อยลงมาข้างล่างค่ะ แบบลูก ลูกมันหนัก มันใหญ่ มันก็จะเฮ็ดให้ง่าบักพริกเราเนี่ยมันหัก เวลาเรายกขึ้นนะคะทุกคน เราต้องแม็กไว้แบบนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้มันจะเป็นเหมือนเทปขาวอะ เราก็เอิ้นภาษาบ้านบ้านเราล่ะ เทปขาวกับเครื่องแม็กที่ปิงปองให้เบิ่งตอนที่ปิงปองแม็กยอดนั่นแหละค่ะ เครื่องแม็กมันก็จะเป็นจั่งซั้นแหละ เขาก็จะมาแม็กแบบนี้แหละค่ะ เนี่ย แม็ก ตอน ตอนมันขึ้นมาได้ประมาณเส้นส่ำเนี่ย เราก็มาแม็กแยกก้าน ก้านบักพริกนะคะ แยกออกจากกันแบบ มันจะแยกแบบเป็นก้านเป็นก้าน สองก้านจั่งซี้ เราก็แม็กยอดใหญ่ค่ะ เราต้องแม็กแบบแยกให้มันแตกออกข้างข้างอะ ถ้าเราบ่แม็ก ง่าพวกเนี่ย มันก็สิลงมาย้อยข้างล่าง มันก็บ่เป็นระเบียบ เราต้องเอาพาดขึ้นเทิงเทิงเชือกเนี่ยค่ะ ให้มันขึ้น ให้มันขึ้นเป็นระเบียบงามงาม เราก็จะได้เก็บง่ายนำค่ะ โอ้ย เด็ดยาก เบิ่งว่า เอ้ย เหนียวคัก เด็ดยากกว่าพริกเผ็ดอีกค่ะ เอ้ย เบิ่งเบิ่ง อื้อ พู้น มันอยู่ลึกลึกเต็มอยู่ค่ะ พู้น เราต้องเบิ่งดีดีค่ะ แล้วบักพริกนี่เนี่ย หนู หนูก็มักมักเด้อค่ะ อีกอันเฮ้าหนึ่งน่ะ โอ้ย หนูเจาะเต็มอยู่ค่ะ แบบเจาะแบบเจาะจนอันหน่วยบักพริกขาดมุ่นเบิด พังเบิด หนูมันก็มักคือกันนะคะ เพราะว่ามันหวาน แต่จะบอกว่าปิงปองก็ยังบ่ได้ชิมอยู่เลย แบบยังบ่เคยกินสดนะ เห็นแต่เขาเจ้าว่าหวาน ก็บ่ได้กินสด ให้เบิ่ง บ่กล้ากิน <laughs> เพราะว่าอั่น อยู่นี่เพิ่นก็ฉีดยาฉีดหยังคือกันนะ ก็เลยบ่กล้า บ่กล้ากินสดสดให้เบิ่ง บ่ บ่ได้ถือน้ำมาล้างนำเลยค่ะ ก็เลยอธิบายตามที่คนเกาหลีเพิ่นบอกนะค่ะว่ามัน มันหวาน มันบ่ บ่เผ็ด แล้วก็เพิ่นก็บอกหั้นแหละ แบบส่วนมากเขาก็น่าจะเอาไปแปรรูปนะคะ บ่ค่อย แต่ว่ามันจะมีอีกบักพริกหนึ่งค่ะทุกคนที่ว่าเขากินสดน่าจะเป็นบักพริกอาซาจินะคะ เขาน่าจะเอิ้นอาซาจิ อืม มันก็จะคล้ายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน คล้ายกันเลยแหละ แต่ว่าเขากินสีเขียวเด้บัดนี้ เขาบ่ได้กินสีแดง อู้ย สิบอกกินกับหมูย่างแซ่บแซ่บค่ะ โอ้ย เห็นบ่ว่าหักจนได้ โอ้ย เบิ่ง เฮ็ดของเขาเจ้าหัก <laughs> มันเหนียวอ่ะ มันดึงยาก เอ้ย เบิ่งว่า เอ้ย อันบักพริก อันอาซาจิที่ว่าเขากินกับหมูย่างก็แซ่บเด้อค่ะ กินแบบสดเลย แจ่วจั่งซี้ กินแบบควบคู่กับหมูย่าง โอ้ย แซ่บอีหลีค่ะ เดี๋ยวเอาไว้แบบ ปิงปองได้ไปทางพู้น ทางสวนทางพู้น เดี๋ยวปิงปองจะไปถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายเบิ่งอีกแล้ว แต่ก็บ่มีเวลาไป อยากให้บ้านเราได้เห็นอีหลีค่ะว่าการเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตรอยู่นี่ เขาเจ้าแบบบ่ได้แบบปลูกซ้ำซ้ำกันเดะค่ะ แบบ แล้วแบบการเฮ็ดสวนอยู่นี่ เขาก็จะแบ่งว่าภาคนั้นเฮ็ดฤดูกาลนี้ ภาคนี้เฮ็ดส่ำนี้ เดือน เดือนนี้ถึงเดือนนี้ เขาก็จะมีหน้าพักดินอิหยังคือกันเดะค่ะ แบบบ่ได้เฮ็ดการเกษตรจั่งซี้ เราก็หยุดพัก พักงาน เราก็ถ้าเรา อั่น บ่อยากพักเราก็ไปหารับจ็อบนะคะทุกคน นี่นะคะ มันก็จะเป็นจั่งซี้ค่ะ เดี๋ยวปิงปองขอตัวไปเก็บบักพริกให้เถ้าแก่ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจั่งใดปิงปองมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งค่ะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ปิงปองแหน่เด้อค่ะ เพื่อที่จะมีกำลังใจไปถ่ายคลิปใหม่ๆต่อๆไปให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ บ๊ายบายเด้อค่ะ